ใจของฉุย อาหารไทยแท้ๆจะขาดพริกแกงได้ไง ดีนะที่มีติดบ้านไว้ ปรุงพิเศษสำหรับคนพิเศษในวันที่พิเศษจ้าเอง พริกทุกเม็ด สมุนไพรทุกต้น วัตถุดิบทุกชิ้น คุณตาเป็นคนคัดสรรเองจากท้องถิ่น อัดแน่นรวมกัน จนเกิดเป็นเคล็ดลับความอร่อย กลมกล่อมแบบที่ไม่มีใครเหมือน ระดับต้นตำรับอาหารไทยเลยนะ
โห ทำไมไม่ปรุงแต่แรกอะ
ก็ตัวเองบอกจะกินข้าวผัดอะ
รสชาติเข้มข้น จัดจ้านมาก เหมือนได้หนีความวุ่นวายออกจากเมืองเลย รับรู้ถึงรสพื้นถิ่นจริงๆ อย่างกับสูดอากาศ อยู่ริมน้ำจันทบูรณ์กลิ่นป่าเขาคิชฌกูฏเนินนางพญาลอยมา ขณะทานอยู่ในครัวฉุยยังไงอย่างนั้นน่ะ
เวอร์ไปเหมือนกันแล้วเราเนี่ย ไหนบอกว่าไม่เคยไปจันทบุรีไง
แต่รับรู้ถึงรสพื้นถิ่นได้ปะ
นี่ไง ถึงอยากจะสร้างครอบครัวกับตัวเองแล้วไง
หัวใจของฉุย คมอ่ะ